ก็จะพามาชม เจ้าอ้วนอาบน้ำเหมือนเดิมนะครับการออกเดินเล่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel นะครับ ก็จะพามาชม เจ้าอ้วนอาบน้ำเหมือนเดิมนะครับการออกเดินเล่นนะครับ ความหล่อไม่เป็นสองรองใครครับ โอ้โหโอ้โห อาบปุ๊บดำปั๊บครับ
โอ้ยตั้งอยู่ในจังเด่นที่สมรักแท้นั่น
อ๋อดีใจดีใจไปไปทำได้ไหม
อย่าไปอย่าไป ผมมีเรื่องที่เรานำ
อาบน้ำครับอาบน้ำครับโอ้โหพี่เดือนกลัวพี่เดือนกลัวช้างงา พี่เดือนกลัวช้างงาครับ <laughs>
ไม่ต้องทุกเป้าแท้ด้วยนี่
เออพี่เดือนกลัวครับ
ทุกเป้าแท้
มาแล้ว
ผู้ใดเขาว่าที่การไปอาบน้ำเขาอุ้มไปตัว อุ้มสร้างไปอาบน้ำ
โอ้โหหล่อมากนะครับ ซื้อไว้อย่างนะตัวนี้ ดูครับมาดู
พ่อใหญ่ทองดาวเอาใครทางสาม
วันที่ยี่สิบหกก็
แต่ว่าค่าโตนั่น
นี่หล่อไหมครับ
ที่แปดนี่นะได้บอ วัดอาณาทองใกล้ๆนี่แม่ วัดกลางทองรัดไป ข้างลอกเข้าไปบ้านดันตลาดโทษอะ
นี่นะติดต่องานไว้นะครับ ไปแห่ช้างนะครับ
ได้โทรบอกเพิ่นราคาวัน
มือได้แล้วล่ะ
วันที่ยี่สิบห้าธันวา ทำงานหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ไปแห่คืออ้อมโบสถ์ซื้อมันคือรถภาษาเด้ออ้อมโบสถ์ซื้อ อันวันที่ยี่สิบห้าธันวา
นี่นะครับ
แต่ว่า
ติดต่องานไว้นะครับแม่แม่ดูช้าง
ตุลากับเพิ่นเอาสามตัวคือเก่าเขากลับไปแห่เขาเวทคือเก่าวัดเก่านั่นล่ะ
หล่อไหมครับ
โอเคยี่สิบยี่สิบหกตุลาแล้วก็ยี่สิบห้าธันวาเด้อ โอเค
งานแล้วไปเขียนไว้นี่นะเดี๋ยว
สามแล้วอุ้ยห้างานมาเด้อได้น้ำดาวนะ ห้างานแล้วนะ เอ๊ะ
นี่ครับติดต่องานนะครับผมให้ไปเดินกับน้องดาวน้องดาวก็จะได้เดินกับ
จัดอยู่ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์นี่วันที่เก้า
หนุ่มหล่อช้างงาหลายๆเชือกนะครับแม่ๆส่วนพี่เดือนก็ระแวง
เออแล้วก็ อีกงานหนึ่งนั่นอยู่ใส่ว่าเขาจดไปอยู่อำเภอคง เออ
เดี๋ยวสมุดหน่อยไปกระจดได้ไหม
นะเจ้ามิตรรับปากกับเจ้ากับว่าจดมาจำ
นี่นะครับผม
เดี๋ยวไปรับงานซ้อนกันกันเสียหน้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเสียเบิ้งสมุดให้ อ๋อจำได้แล้วของเจ้ามีเด้อ
นี่ครับ
ยี่สิบหกยี่สิบหกตุลา ยี่ ยี่สิบหกตุลาแล้วก็ พฤศจิกาพฤศพฤศจิกาแล้วก็ ธันวา แล้วก็ข้ามปีไปพุ่น เออ
นะครับติดต่องานไว้นะครับ
เขียนไว้แน่มันจะลืม
ไปดู นี่มะช้างครับมะดำนะครับมะดำ
สตาร์ทติดปะล่ะ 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 สตาร์ทติดปะล่ะเครื่อง
อาบน้ำครับอาบน้ำครับ เราอาบน้ำเสร็จเราก็จะเก็บขยะตรงนี้นะครับแม่ๆก็จะมีมีเศษหญ้าเศษอะไรแล้วก็เก็บนะครับให้สะอาดเลยครับ ก็กลับมาก็จะได้เข้ากกหลักตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อาบน้ำสบายใจ
มันประหยัดค่าน้ำมันเนี่ย
ถูต่อถูต่อถูต่อสบายใจ
มันเขียนว่าไอ้พวก ซี ดับเบิลยู สามสิบ ซี ดับเบิลยู สี่สิบอะไรพวกนี้มันมีที่ว่าเป็นน้ำมันเครื่อง นั่นมันเองมัน
เฮ้ยเฮ้ย พอแล้วครับเรียบร้อยนะครับ สะอาดเลยได้สิเปลี่ยนเบิดอ้วนเฝ้าเลน ให้พี่ปื้มจะพิษน้ำให้ โอ้ โอ้โห จืดมืด อาบแค่สองเชือกนี่โหน้ำล้นบ้านแล้ว นะครับแม่แม่อาบแค่สามเชือกสองเชือกน้ำน้ำล้นบ้านแล้ว
เจ้าเอามาตอนเช้า เห็นว่าแน่ขอแน่คุณลูกเจ้า เห็นว่าแน่ขอแน่เขาโอนแล้วเขาก็แต่มุเจ้าแล้วล่ะไปเต้นเด้อไปเต้นเจ้าเด้อ
ไปแล้วครับ
ที่สองกรกฎาคมเลยงานคือหัวเด็กโอ้ย
ไปแล้ว
ที่สองกรกฎาคม แม่น
มัดจำเอามาฝากเขาไว้ก่อนก็ได้
ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้นะครับ เคลื่อนพลออกไปเดินออกกำลังกายนะครับ นี่ ส่วนเราก็ต้องเฝ้าบ้านนะครับแม่แม่เฝ้าบ้านครับ เราก็จะถ่ายให้ดูประมาณช่วงเดินออกไปนะครับ ดูครับ พลายอามนะครับผม หนุ่มหล่อของเรานะครับก็จะได้ออกแห่งาน น้องดาวจะได้ร่วมออกแห่งานด้วยหลายงานนะครับแม่แม่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ เลี้ยวขวานะครับแยกกันไปคนละทาง ไปแล้วนะครับ เจ้าอ้วนนะครับ เวลาน้องดาวเดินเนี่ย เวลาผมเดินข้าง เวลาไปดูเดินอ่ะถ่ายคลิปกับน้องดาวนี่เวลาคนเดินต้องหันคอมาดูน้องดาวนะ เขาอึ้งนะครับแม่แม่คอใหญ่มากนะน้องดาว เป็นช้างที่ยังไม่ขึ้นถึงวัยรุ่นนะครับเป็นช้างเด็กแต่ว่าคอใหญ่นั่งสบายนะครับแม่แม่ ดูขาพ่อเลินนะครับ นั่งแบบสบายมากนะครับน้องดาว คอใหญ่นะครับผม ผมคอเพราะอ้วนนะครับคอก็เลยใหญ่นะฮะ ในที่ตอนนี้ก็เป็นพี่เดือนของเรานะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำตอนเย็นเลยน่าจะรอพ่อลืนกลับมาก่อนก็จะได้ฉีดอาบน้ำตอนเย็นให้นะครับเพราะว่ายังไม่ผมยังไม่กล้าอาบให้เองนะครับแม่แม่เพราะว่า พ่อเลินไม่อยู่ถ้าเราอาบน้ำปุ๊บเขาก็จะดีดนะแม่แม่แบบว่าเขาก็เอเนจีเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับกลัว พ่อเลินไม่อยู่แล้วโซ่หลุดโซ่ขาดอะไรมาเดี๋ยวอันตรายนะครับแม่แม่ก็ต้องรอพ่อเลินก่อน เลยไม่กล้าพาเดินพาทำอะไรนะครับแม่แม่ อารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นเยอะนะครับตอนนี้รู้สึก ใก <laughs> ล้ถึงเวลาแล้วนะครับ ประมาณนี้กับพี่เดือนนะแม่แม่ เดี๋ยวรอพี่เดือนหายตกมันก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปพี่เดือนเยอะๆเลยนะครับ ตอนนี้ขอรอพี่เดือนหายตกมันก่อนถ้าเราจะถ่ายก็ นี่ สับปะรดนะมีสับปะรดสับปะรดถ้าเราจะถ่าย มันก็จะกลัวมีดราม่าอีกเพราะว่าเราต้องใส่ซองขานะครับแม่ๆครับ ก็กลัวจะมีดราม่าอีกนะครับตอนนี้พี่บอลก็ไปเก็บขยะแล้วนะครับเพราะว่าเราใส่ซองขานะครับ ถ้ามีดราม่าขึ้นมาก็ยากนะครับแม่ๆเขาก็บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับเราก็เลยไม่ได้อยากถ่ายนะครับแม่ๆครับ จะถ่ายก็นานๆถ่ายทีประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะครับสวัสดีครับผม